สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมในประเทศไทยสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆนะครับสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับวันนี้เราอยู่กันกับเหยื่อยางอีกหนึ่งรุ่นนะครับจากค่าย Boytep Brother นั่นเองนะครับตัวนี้มีชื่อว่าจุ้งโว๊ยจุ้งนะครับอ่ะเจ้าจุ้งโว๊ยจุ้งเนี่ยน้าหนวดเองก็จำไม่ได้ว่าออกมาเนี่ยวางขายเนี่ยนานหรือยังนะครับแต่เพิ่งได้รับมานะครับขอบคุณนะครับร้านไทยบ้านฟิชชิ่งด้วยแล้วกันนะครับที่สนับสนุนมาในครั้งนี้นะครับอ่ะมาดูเรื่องตัวแพ็กเกจกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับแพ็กเกจเนี่ยก็จะเป็นซองซิปแบบนี้นะครับซองซิปกันน้ำกันลมนะครับด้านบนเนี่ยก็จะเขียนรายละเอียดนะครับจำนวนของสินค้านะครับราคานะครับแล้วก็รายละเอียดของแถมในซองนั่นเองนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีชื่อแบรนด์นะครับชื่อรุ่นดีกว่าอ่าชื่อรุ่นนะครับจุ้งโว๊ยจุ้งนั่นเองนะครับแล้วก็มีโลโก้ของทางค่าย Boytep Brother นะครับรวมไปถึงด้านล่างนี่ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของขนาดสเปคกระดาษนะครับของตัวสินค้านั่นเองก็คือขนาดพร้อมน้ำหนักนั่นเองนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางการติดต่อนะครับที่อยู่ของบริษัท Boytep Brother นั่นเองนะนี่ก็เป็นตัวแพ็กเกจของเจ้าจุ้งโว๊ยจุ้งมาดูที่สเปคกระดาษนะครับก่อนที่จะเข้าไปแกะผลิตภัณฑ์ดูกันนะครับตัวนี้นะครับสเปคว่าไว้อยู่ที่ขนาดหกเซนติเมตรนะครับน้ำหนักเซตไว้ที่แปดกรัมนะครับส่วนเรื่องของน้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวไปเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นน้ำหนัก body เปล่าๆหรือว่าเป็นน้ำหนักที่ต้องประกอบกับชุดเบ็ดนะครับด้วยตัวสีสันเนี่ยนะครับมีให้เลือกถึงห้าสีนะครับในปัจจุบันอย่างซองเนี่ยเป็นซองที่บรรจุแบบคละสีมานะครับก็จะมีสีชมพูสีส้มสีน้ำเงินสีเขียวนะครับแล้วก็สีดำนั่นเองนะครับการซื้อแบบคละสีแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะด้วยมูลค่าเก้าสิบเก้าบาทนะได้ใช้หลายๆสีเลยแปลกตาดีนะครับอ่ะนั่นก็เป็นสเปคกระดาษนะครับของจุ้งโว๊ยจุ้งเรามาเริ่มดูด้านในตัวแพ็กเกจกันบ้างนะครับในแพ็กเกจเนี่ยนะครับนอกจากเหยื่อที่จะมีมาให้ห้าชิ้นนะครับห้าตัวเนี่ยนะครับก็จะมีตัวเบ็ดนะครับแถมมาให้นะครับคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเบอร์เท่าไหร่ล่ะ สอง โอ หรือ สาม โอ นี่แหละนะครับถ้าคาดการณ์ไม่ผิดนะครับนะตัวนี้นะครับเป็นเบ็ดสไตล์เกี่ยวเหยื่อยางอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัว body ของจุ้งโว๊ยจุ้งเนี่ยนะครับก็เป็นสไตล์คล้ายๆกับอ่าคล้ายๆกับเครื่องบินเหรอแต่ action มันน่าจะเป็นตีนเตะแหละนะครับเพราะว่ามันปีมันมีขาสองข้างแบบนี้นะครับเป็นลักษณะตีนเตะแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้คือด้านท้องนะเวลาใช้งานจริงนะครับแต่ว่าตัวเหยื่อยางลักษณะแบบนี้สามารถเกี่ยวได้รอบด้านนั่นแหละทั้งบนและล่างนะครับเนื้อยางมีลักษณะนุ่มหนึบนะครับนุ่มหนึบก็คล้ายๆกับรุ่นที่น้าหนวดได้รีวิวอ่ารีวิวไปนั่นแหละนะครับอ่ะเนี่ยนุ่มหนึบแบบนี้เลยนะครับบีบให้ดูแบบนี้นะครับจุ้งโว๊ยจุ้งนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมี mark สำหรับการเกี่ยวเหยื่อนะครับเกี่ยวด้วยตาเบ็ดไว้นะครับและด้านบนเนี่ยก็จะเป็นจุดซ่อนคมเบ็ดนั่นเองนะครับ ส่วนด้านด้านล่างถ้าเราจะเกี่ยวอีกด้านหนึ่งก็อาจจะต้องใช้วิธีการกำหนดจุดซ่อนคมเบ็ดของเราเองนะนี่ก็เป็นตัว body นะครับของจุ้งโว๊ยจุ้งนะครับโดยหางของมันเนี่ยนะครับขาสองข้างเนี่ยก็จะเป็นขาเตะนะครับแบบสองข้างแล้วก็มีบาก มีอะไรนะทำบ่าไว้นะครับเพื่อให้มันกินน้ำและสร้าง action ได้ดีนั่นเองตัวนี้เป็นสีชมพูนะสีแจ่มมากเลยนะแล้วก็สีส้มสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงนะครับก็ถ้าใครสั่งแบบคละสีแบบนี้น่าจะสนุกสนานนะครับกับการได้เลือกเล่นสีสันนะครับของตัวเหยื่อนะครับเอามาทำกิจกรรมตกปลานั่นเองอ่ะนี่ก็คือ body โดยรวมนะครับลักษณะเนื้อสัมผัสนะครับของจุ้งโว๊ยจุ้งต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คสเปคกระดาษนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักของเจ้าจุ้งโว๊ยจุ้งกันนิดนึงนะครับว่าสเปคที่ว่าไว้เนี่ยแปดกรัมเนี่ยนะครับเป็นน้ำหนักของตัวตัวเหยื่อนะครับหรือว่าต้องประกอบกับชุดเบ็ดด้วยนั่นเองนะครับอ่ะไปดูกันนะครับน้ำหนักแปดกรัมหรือเปล่านะครับ อ่าตัวนี้อยู่ที่ แปดจุดสองสาม กรัมนะครับนั่นก็คือน้ำหนักของเจ้าจุ้งนะครับที่เป็นเฉพาะตัวเหยื่ออย่างเดียวนะครับยังไม่ได้รวมตาเบ็ดนะที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าบางค่ายเนี่ยอาจจะต้องรวมตาเบ็ดเข้าไปด้วยในการชั่งน้ำหนักนั่นเองอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับเฉพาะตัว body หรือว่าตัวเหยื่ออย่างเดียวเท่านั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาเช็คสเปคกระดาษเกี่ยวกับเรื่องของขนาดกันบ้างนะครับเหยื่อยางบางรุ่นบางค่ายเนี่ยนะครับก็จะระบุเป็นขนาดเป็นนิ้วมานะครับบางค่ายก็ระบุเป็นเซนติเมตรนะครับก็ลองเอาไปแปลงกันเองแล้วกันนะครับแต่ว่าสำหรับเจ้าจุ้งเนี่ยนะครับจุ้งโว๊ยจุ้งเนี่ยนะครับของ Boytep เนี่ยเขาระบุมาเป็นเซนติเมตรนั่นก็คือหกเซนติเมตรอ่ะนนวดกลางไว้แล้วนี่นะครับหกเซนติเมตรนะครับไปดูกันสิว่าสเปคใช่หรือเปล่านะครับอ่ะอยู่ในสเปคเลยนะครับหกเซนติเมตรนะครับสำหรับความยาวของเจ้าจุ้งนะครับส่วนความกว้างบริเวณขานะหนวดวัดให้ก่อนนะความกว้างบริเวณขานะครับเอาแบบคร่าวๆนะมันอาจจะไม่เป๊ะซะทีเดียวนะครับประมาณสี่เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างของลำตัวนะครับบริเวณพื้นที่ใช้งานนะครับ เอาคร่าวๆก่อนนะอ่ะประมาณ หนึ่งจุดเก้า หรือประมาณสองเซนติเมตรนั่นเองส่วนความสูงนะครับความสูง body นะครับอยู่ที่โดยประมาณนะครับ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับสำหรับเจ้าจุ้งเนี่ยนะครับการเกี่ยวเหยื่อไปแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถใช้กับงานตี skipping ได้น่าจะดีเหมือนกันนะอ่านั่นก็เป็นขนาดนะครับความกว้างความยาวความสูงรวมถึงความกว้างของบริเวณขาด้วยนะครับของตัวสินค้านะครับจุ้งไว้จุ้งเรามาต่อกันที่การทดสอบการลอยน้ำนะครับสำหรับเหยื่อตัวนี้นะครับเจ้าจุ้งเนี่ยนะครับว่ามันมีการลอยน้ำหรือเปล่านะครับโดยโดยเนื้อนะนหนวด วิเคราะห์ก่อนนะครับโดยเนื้อนะครับที่ความหนาแน่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ แข็งมากจนเกินไปนะครับมีความนุ่มหนึบระดับหนึ่งแล้วก็น้ำหนักแปดกรัมเนี่ยนะครับกับ body ที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยน้าหนวดว่ามันน่าจะลอยนะคาดการณ์นะมันน่าจะลอยนะครับนะมันเป็นเหยื่อลอยจริงๆด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับเจ้าจุ้งนะครับเป็นเหยื่อที่มีขนาด body ค่อนข้างโตนะครับอ้วนๆเลยนะครับไซส์สเปคปลาช่อนก็ได้ชะโดก็ได้นะครับดูแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มี action การลอยน้ำด้วยนะครับการเกี่ยวเหยื่อไปเนี่ยนะครับเกี่ยวด้วยตะขอเบ็ดก็อาจจะยังลอยอยู่นะเพราะว่าตะขอเบ็ดมันอาจจะไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับอ่ะนี่ก็เป็นการทดสอบการลอยน้ำของเจ้าจุ้งนะครับต่อไปเรามาดูลักษณะการเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเบ็ดนะครับกับเจ้าจุ้งนะครับ ลักษณะเป็นอย่างไรเหมือนเดิมนะครับ วัดขนาดก้านก่อน แต่ตรงนี้มันมี mark มาให้แล้วนะครับ เห็นไหม mark ที่ใต้คางของตัวเหยื่อนะครับเราก็เจาะเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับให้มันทะลุออกมาเอาเราเอา mark เขาก่อนก็ได้นะครับ mark ใต้คางก็ได้นะครับ ให้มันใกล้เคียงกับที่เขา mark มาก็ได้นะแบบนี้นะครับ เจาะเข้าไปแวบนี่เลย นะดึงลูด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 มันก็พอดีเป๊ะอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เบ็ดจะขึ้นนะครับ ก็อยู่ใกล้เคียงกับบริเวณนี้นะครับ ที่เขา mark ไว้นั่นแหละนะครับ ก็อาจจะต้องบังคับกันนิดนึงนะครับ เพราะตัวเหยื่อมีขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับให้มันโผล่ขึ้นมา แวบอย่างนี้นะครับอ่ามันยังไม่ได้ซ่อนคมเบ็ดนะ เราก็ดึงถอยหลังนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปักเข้าไปนี่บริเวณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ซ่อนคมเบ็ดเรียบร้อยนะเราจะได้เจ้าจุ้งพร้อมไว้ใช้งานแล้วนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เกี่ยวเบ็ดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้น่าจะตี skipping ได้ดีนะ เพราะว่า นะตัวเหยื่อค่อนข้างมีมิติแล้วก็นะครับเหมาะกับการตี skipping มากเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดก็เหมาะสมด้วยขนาดกำลังดีนะครับ ไม่ไม่ไม่งุ้มลงมามากจนเกินไปนะครับอ่ะนี่คือการเกี่ยวเหยื่อนะครับสำหรับเจ้าจุ้งครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับเหยื่อยางอีกหนึ่งรุ่นจากค่าย Boytep Brother นั่นเอง จุ้งไว้จุ้งนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับน้าหนวดเองก็นำมาให้บริการแล้วในร้านค้าสายฟิชชิ่งใน TikTok เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับสเปคกระดาษทวนกันอีกครั้งนะครับ ขนาดหกเซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ แปด กรัมนะครับ เป็น body เปล่านะครับ แล้วก็ในหนึ่งซองเนี่ยนะครับมี ห้า ตัวนะครับ มีเหยื่อ ห้า ตัวนะครับ มีเบ็ดแถมให้ หนึ่ง ตัวนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ มีให้บริการในปัจจุบันเนี่ยทั้งหมด ห้า สีนะครับ ชมพู ส้ม น้ำเงิน เขียว ดำนะครับ หรือว่าใครจะซื้อแบบซองที่เป็นคละสีแบบนี้นะครับ ก็ให้ความบันเทิงดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ วันนี้ข้อมูลด้านไหนที่บรรยายผิดพลาดไปลงไปในคลิปเนี่ยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปรื้อให้รู้รอติดตามชมว่าจะมีเหยื่อรุ่นไหนมารีวิวกันอีกนะครับอ่ะวันนี้น้าหนวดกับเจ้าจุ้งไว้จุ้งลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย